ถวายพระ
พอมาแล้ว เห็นบ่พ่อสุขใจพ่อหลวงพ่อสุขใจบ้านตาดหลวงปู่ นั่นน่ะเพิ่นมาแล้วน่ะ มันบ่เซ็นเซอร์ไว้
อย่าง เสีย
พ่อสุขใจหลวงปู่ วัดป่าบ้านตาดน่ะ เพิ่นมากราบหลวงปู่นี่ เห็นบ่ล่ะ ไม่ยังนี่ เอาไป
ประตูเปิดข้างใน
เปิดข้างนอก ยกมือขึ้นหลวงปู่ ยกมือขึ้น
อาจารย์ งงเลย
ยกมือขึ้นปู่ยกมือขึ้นนะ ยกมือขึ้นจังสิ
อายุเท่าใดแล้วผู้จารย์ปีนี้
อายุ104 ปีตุลา ยกมือขึ้นจังสิ แล้วเอิ้นเพิ่นเข้ามายกมือขึ้น ให้พรเพิ่นตัว เอายกมือขึ้น เอา
อ้อมไปหลังก็ได้ไม่พอนั่งอ้อมไปหลัง อ้อมไปด้านหลัง จะได้ปิดประตูได้
ญาติโยมอยู่ข้างนอกเด้อ
อ้อมไปข้างหลังจะได้ปิดกระจกได้มัน
มาข้างหลัง โอ้ย ตั้งเสียหลายอยู่ กว้าง
ผู้จารย์บอกเข็นรถเพิ่นถอยไปอีกก็ได้
เอาซ้ำนี่แหละหลวงพ่อเพิ่นจะได้กราบได้
หมู่อยู่หลังเขาว่าผี
มากราบข้างหลังก็ได้
ไปแล้ว
ให้หลวงพ่อเพิ่นหลวงพ่อสุดใจหลวงปู่ วัดป่าบ้านตาดนะแม่ นะ นะ เอา เอาไป
กราบเพิ่นเนาะกราบ บอกเพิ่นได้กราบ
เพิ่นสิกราบหลวงปู่หลวงปู่ยกมือรับเพิ่น เอา ป้าหลวงปู่คือยกมือได้ว่ามือนี้ ซุมือเพิ่นยกบ่ได้เด้ โอ
มือยกได้ข้างเดียว
้
มือนี้ได้สอง
ขอเข้ามา
มือนี้ได้สองครั้ง
ขอเข้ามาไหม
น่าหลวงพ่อสุดใจนะ
ไหวไหม
วัดป่าบ้านตาด เอา
จะขอเข้ามาเป็นได้ไหม
ได้ครับผมแต่ว่าขอเอาดอกไม้ออกไปสักก้อนครับผม ดอกไม้นี่
กินวะกินแค่เพิ่นแพ้
เอา ยกใส่มือเพิ่นแล้วก็เอาออกไปสักก้อนครับผม ครับ ดอกไม้เด้อ เอาออกไป หลวงปู่ดีใจบ่เพิ่นมากราบหลายเนี่ย เอา ดอกไม้มันกินแห้งนะ ไอ้ปัจจัย
เช็ค เช็ค
โอ้เป็นเช็ค
เป็นแต่
เป็นเช็คหลวงปู่เป็นเช็ค
ลงไป
พุ่นน่ะให้พยาบาลพุ่นน่ะ พนมมาเอา
พูดไป
เดี๋ยวให้เพิ่นเอาเช็คให้พยาบาลเพิ่น เอา พี่น้องเอาเหรียญมา เหรียญทองเหรียญเงิน
นะโม ตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
มหาเท
เท เรปมาเทนะ ดาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเทเรปมาเทนะ ดาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเทเรปมาเทนะ ดาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต
กราบพ่อแล้วนะ
น่ะ น่ะ ยังอยากสิเว้าอยู่ ครับ ยังอยากเว้าอยู่เด้เนี่ย อยากเว้าอยู่ เอา จบแล้วบ่ปู่ แจกเหรียญเพิ่นซะบัด เดี๋ยวกราบ มากราบหลวงพ่อ
บอก
กราบหลวงพ่อฮะ หลวงพ่อสุดใจ กราบเพิ่น เว้าบ่ได้ยังอยากเว้าอยู่ เอาเหรียญให้เพิ่นเหรียญ104 ปีนี่นะ นั่น นี่
ได้หมด
เอา คือเป็นแนวนั้น
แจกทั้งกองเลย ทุกขา
เอาเหรียญ104 ปีให้เพิ่น เด้อ โอ้เอาเหรียญ104 ปีนี่ให้เพิ่น ให้อยู่บ่ เอา ให้ก็ให้ติล่ะเอา ให้เพิ่นมัน
จัดเข้าไปแม่
เหรียญ104 ปีปู่ อาจารย์จงเพิ่นเฮ็ดมาแล้วสิให้เพิ่น หลวงพ่อเพิ่นแจก เอาแจกลูกศิษย์เพิ่น นะ
ลา ลาเพิ่นเนาะ
นะ
ลากลับเพิ่นเด้อ
หลวงพ่อสุดใจเปิดนายเพิ่นเบิ่งแน่ เพิ่นจื้อได้ เอากล้องมาถ่ายรูปไว้นี่เป็นหยัง กล้องใหญ่อยู่
เปิดขาดเลย
เอากล้องใหญ่ก่อน เอากล้องใหญ่มาถ่ายรูปไว้
อ่ะครับ ได้ ได้เลย
เห็นบ่ น่ะยกมือขึ้นปู่ ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นให้พรเพิ่น ยกมือขึ้น
เป็นรำคาญ
เอาไปแจกลูกศิษย์รถด้วย พ่อก็สำบายดีเนาะ สำบายดีอยู่บ่
พอได้อยู่
โอ้พอได้อยู่ เคาะเพิ่น เคาะเลย เคาะแห้งๆ
เอาละแล้วเพิ่นที่เมื่อยเพิ่นที่เมื่อย
ลูกหลานมาหาดีใจบ่ เอา ลูกหลานมาหาดีใจบ่ ดีใจ
ไม่แน่
ลูกหลานมาหาดีใจเนาะปูเนาะ สดชื่น แข็งแรง เอาไปรับ
ต้องหา
สาธุ สาธุเดี๋ยวพระอย่าไว้
มาถวาย
เร็วๆพวกเราใกล้ๆนะ มา เดี๋ยวให้มาดินถ่ายก่อน
โยมหลาย
ถวายได้เลยนะ
ปูเห็นโยมบ่ ยกมือขึ้นปู ให้พร ให้พร เอาคือบ่ให้พรเพิ่นให้พรเพิ่นก่อน ยะถา จำได้บ่ ยกมือขึ้น
ทุกคนพนมมือนะคะ
ยกมือขึ้นปู
พนมมือนะคะ กราบบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เจ้าค่ะปู่สาธุ
พุทธ เด็ก5,000 บาท นะ
เอาผู้ชายประเคนผู้ชายนั่นให้
ครับ เดี๋ยวถามนะ
อาจารย์นมัสการค่ะ
เอา
วาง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 บนพาน วางบนพานค่ะ
เอา จมหยังกับปูเมื่อย
อันนี้มันถวาย
ถวายแล้วครับ
ได้ยังคะ
ปุ้ม โยมมาหามากราบคารวะหลวงปู่ ขอให้หลวงปู่มีอายุยืนยาว120 ปี อยู่ได้บ่ล่ะ ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น
สาธุสาธุ
ฮะ พอและบ่ปู่เมื่อยและบ่
เอาให้เพิ่นมาดีนะ
เมื่อยแล้ว ปัจจัยเพิ่น กูสอบใจหัว
หมอตัดไม่ได้มาอยู่ที่นี่ด้วย มาป่ะ